บทนำในยามรัตติกาลเมื่อดวงจันทร์แหวกกลุ่มเมฆอันเบาบางทอดแสงสีเงินเจือหมอกบางๆลงบนผิวน้ำทะเลที่เรียบเลื่อนดุจกระจกอากาศหนาวเย็นพัดโบกมาจากทิศเหนือก่อให้เกิดบรรยากาศเงียบสงัดที่แผ่ขยายไปสุดขอบฟ้าคลื่นน้ำกระเพื่อมแผ่วเบาไร้ทิศทางแน่นอนราวกับกำลังรอคอยสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ถูกผนึกไว้ในใต้น้ำอันลึกลับเบื้องล่างที่นั่นณใต้พื้นน้ำมหาสมุทรอันลึกลี้และมืดมิดมีความลี้ลับที่ซ่อนตนอยู่มาเนิ่นนานนับพันปีหลับไหลอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังที่ไม่มีผู้ใดรู้จักหรือบางทีอาจไม่มีผู้ใดกล้าพอจะขุดคุ้ยสายใยแห่งตำนานของมันเมื่อสงครามแห่งกาลเวลาทำให้อารยธรรมโบราณถูกกลบฝังในความมืดหากแต่บัดนี้ความลับของมันกำลังรอคอยเพียงผู้กล้าที่จะดำดิ่งลงไปเพื่อปลุกเงามืดให้ตื่นขึ้นมาจากห้วงนิทราอันยาวนาน บทที่ 1 การเดินทางของผู้ค้นพบ ปลางนักโบราณคดีทางทะเลผู้มีประสบการณ์นับ10 ปีเธอเคยเดินทางทั่วโลกเพื่อค้นหาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ถูกซ่อนเร้นใต้น้ำตั้งแต่ซากเรืออับปางโบราณในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปจนถึงวัตถุโบราณใต้น้ำแข็งในน่านน้ำขั้วโลก แต่ครั้งนี้ต่างออกไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเธอได้รับข่าวด่วนจากทีมสำรวจประมงในหมู่บ้านชายฝั่งแห่งหนึ่งบนเกาะเขตร้อนพวกเขาได้ลากอวนขึ้นมาและพบเศษซากแผ่นหินสลักประหลาดมีลวดลายคล้ายดวงจันทร์และสัญลักษณ์ลี้ลับที่ไม่ปรากฏในเอกสารใดๆที่ปลางเคยศึกษา ที่มาของแผ่นหินนี้ชี้นำไปสู่วิถีแห่งเมืองโบราณในตำนาน เมืองจันทาลัยเมืองที่กล่าวขานกันว่าเคยรุ่งเรืองเมื่อนานมาแล้วก่อนที่ภัยพิบัติทางธรรมชาติและคำสาปลึกลับบางประการจะทำให้มันจมดิ่งลงสู่มหาสมุทรชาวบ้านในพื้นที่ต่างล่ำลือว่าใต้น้ำแห่งนั้นไม่ได้มีเพียงซากปรักหักพังหากแต่มีเงามืดที่ไม่ควรถูกรบกวนปลางไม่ใช่คนที่เชื่อเรื่องลี้ลับอย่างง่ายดายเธอยึดมั่นในหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และการพิสูจน์เชิงประจักษ์แต่เสียงกระซิบของเรื่องเล่าเก่าแก่ก็ยังแผ่วเบาอยู่ข้างหูทำให้หัวใจเธอเต้นแรงด้วยความคาดหวังและหวาดหวั่นพร้อมๆกัน นัดเพื่อนร่วมทีมและนักวิจัยด้านชีววิทยาทางทะเลมีบุคลิกอบอุ่น อดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามเขาขมวดคิ้วพลางเอ่ยถาม ปลางเธอยืนยันจะไปที่นั่นจริงๆเหรอชาวบ้านที่นี่เล่าเรื่องประหลาดเยอะมาก บางคนเล่าว่ามีเสียงกระซิบใต้น้ำบางคนอ้างว่าเห็นเงาดำที่มีตาสีแดงเรืองรอง แค่นึกก็ขนลุกแล้วนะ ปลางสูดลมหายใจลึก ฉันรู้แต่บางครั้งตำนานก็อาจเป็นร่องรอยของความจริงเมื่อเราตรวจสอบหินที่เจอมาแล้วพบว่ามันมีส่วนผสมทางธรณีวิทยาที่ไม่ตรงกับช่วงอายุของพื้นที่นี้ฉันจึงคิดว่าเรากำลังจะได้พบกับอะไรสักอย่างที่สำคัญมากบางทีนี่อาจเป็นโอกาสที่ฉันรอคอยมาทั้งชีวิต นัดส่ายหัวเบาๆ เธอนี่มันหัวแข็งสุดๆ แต่ได้ ฉันจะไปด้วย ขอแค่ระวังตัวให้มากๆก็พอ ปรางยิ้ม ฉันยินดีที่มีเธอร่วมเสี่ยงด้วยกันนะ ในเช้าวันรุ่งขึ้น เรือสำรวจมณีจันทร์พร้อมด้วยปราง นัด และทีมงานนักดำน้ำอีก4คนเดินทางออกจากฝั่ง สู่จุดที่เชื่อกันว่า เคยเป็นพื้นที่ศูนย์กลางของเมืองจันทราลัย เสียงเครื่องยนต์เรือคลางแผ่วๆ เมื่อพวกเขาแล่นลึกเข้ามา อย่างน่านน้ำที่ไม่มีในแผนที่ท่องเที่ยว ใต้ท้องฟ้าอันมืดครึ้ม ที่มีแต่ดวงจันทร์และดาวประปรายคอยเป็นพยาน บทที่2 ใต้ผืนน้ำลึก พวกเขามาถึงตำแหน่งกลางทะเลช่วงบ่ายแก่ๆ น้ำทะเลนิ่งสงบผิดปกติ ไม่มีคลื่นลม แสงอาทิตย์ส่องลงมาจนถึงผิวน้ำ ปรางและทีม สวมชุดดำน้ำ ตรวจสอบเครื่องช่วยหายใจ ใส่คอมพิวเตอร์ดำน้ำ และไฟฉายความสว่างสูง ทุกคนเตรียมพร้อมอย่างเคร่งครัด ก่อนจะค่อยๆพัดร่างลงสู่น้ำเย็นเยียบ ที่ทำให้ลมหายใจสะดุดในชั่วขณะ ใต้น้ำ โลกที่พวกเขาเห็น แตกต่างจากเบื้องบนโดยสิ้นเชิง มีแต่ความมืด และความว่างเปล่าที่ถูกคั่นด้วยสาหร่ายที่พลิ้วไหวราวกับผมของนางเงือกในตำนาน ปลาเล็กปลาน้อยว่ายผ่านกลุ่มนักสำรวจไป บางตัวสะท้อนแสงไฟฉายเป็นประกายเงียบงัน ความกดดันของน้ำรอบตัวทำให้ทุกการเคลื่อนไหวเชื่องช้าลง ราวกับถูกเวลาบิดเบือน เมื่อพวกเขาดิ่งลึกลงไปหลายสิบเมตร โครงสร้างขนาดมหึมาที่ลางเลือนในความมืดก็เริ่มปรากฏ ภายใต้แสงไฟฉายเห็นเป็นเสาหิน ลวดลายสลักซับซ้อน คล้ายสัญลักษณ์ทางจันทรคติ มีภาพแกะสลักของพระจันทร์เสี้ยว พระจันทร์เต็มดวง และกลุ่มดาวที่ไม่อาจระบุอายุ โครงสร้างนี้ดูเหมือนซากวิหารหรือสถานบูชาบางอย่าง ที่ถูกฝังใต้ทะเลมานานนับพันปี นัดหยุดตรงหน้าแผ่นหินสลักหนึ่ง มันมีร่องรอยของการแกะสลักอักขระโบราณ ที่ไม่มีใครในทีมเคยเห็นมาก่อน เขาส่งสัญญาณมือเรียกปรางให้เข้ามาดู ปรางเข้ามาชิดและสังเกตเห็นว่า หินบางชิ้นยังคงวาววับ เหมือนได้รับการปกปักรักษาในสภาวะไร้อากาศ ราวกับว่าที่แห่งนี้ถูกปกคลุมด้วยพลังประหลาด พระเจ้า นี่มันน่าทึ่งมาก ปรางพูดผ่านเครื่องสื่อสารใต้น้ำ เสียงของเธอดังอู้อี้เล็กน้อย เธอเห็นเสาแกะสลักรูปเทพีถือดวงจันทร์เหนือศีรษะ มีลวดลายที่เหมือนกลีบดอกไม้ คลี่บานรอบๆ มันสวยงาม และน่าพิศวงเกินกว่าจะเชื่อว่าถูกจมอยู่ใต้น้ำยาวนานเช่นนี้ เพื่อนร่วมทีมอีก2คน อลิสาและกรเดินสำรวจไปด้านข้าง พบเครื่องถ้วยชามแก้วโบราณที่ยังคงความสมบูรณ์ไม่แตกร้าว ทั้งที่อยู่ในน้ำเค็มมาหลายร้อยหลายพันปี อลิสามองไปยังกร นี่มันราวกับมีบางอย่างรักษาสภาพของสิ่งเหล่านี้ไว้ มันผิดธรรมชาติมากเกินไป กรพยักหน้า ฉันเองก็คิดเช่นนั้น มันต้องมีอะไรบางอย่าง พลังหรือพลังงานบางอย่างที่เราไม่อาจเข้าใจ จู่ๆเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังผ่านหูของพวกเขา มันไม่ใช่เสียงเครื่องมือขัดข้อง แต่มันเหมือนเสียงของคนพูดซ้อนกันหลายคน แต่ฟังไม่ได้ศัพท์ ได้ยินไหม ปรางเอ่ย ทุกคนหยุดชะงัก พยายามฟังเสียงท่ามกลางความเงียบสงัดของโลกใต้น้ำ เสียงนั้นคล้ายมาจากทุกทิศทาง ราวกับกำลังเรียกหาวิญญาณโบราณ หรือความลี้ลับบางอย่างกำลังจะกระซิบบอกเรื่องราวที่ไม่อาจแปลความ บทที่ 3 เงามืดปรากฏ ทีมสำรวจตัดสินใจเคลื่อนตัวลึกเข้าไปอย่างซากวิหารโบราณ พวกเขาต้องระมัดระวัง เพราะโครงสร้างอาจเปราะบางพร้อมพังทลายได้ทุกเมื่อ ไฟฉายที่ติดอยู่บนหมวกเริ่มกระพริบอย่างไร้เหตุผล ลำแสงสเปะสปะส่องให้เห็นเงาที่เคลื่อนไหวเร็ววูบวาบ เสียงกระซิบยิ่งดังชัดขึ้น เหมือนคอยเร่งเร้าให้ทีมนี้ลุกคืบเข้ามามากขึ้น ปรางรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องจากด้านหลัง เธอหันควับไป และมองเห็นเงาร่างคล้ายมนุษย์ผอมบาง ผิวสีคล้ำหม่นดุจถ่านไฟเรืองแสงในความมืด เงาร่างนั้นแวบผ่านไปอย่างรวดเร็ว เหมือนปลาฉลามหลบแสงไฟ เธอใจหายวูบ นัด เธอเห็นนั่นไหม นัดหันมา แต่ไม่ทันได้เห็นเต็มตา เขาพยักหน้า ฉันเห็นไม่ชัด แต่ฉันสัมผัสได้ว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง มันต้องมีบางอย่างเฝ้ามองพวกเราอยู่ ไม่นานนัก เงาร่างหลายนับสิบก็ปรากฏรอบๆวิหาร เงาร่างครึ่งปลาครึ่งมนุษย์ ผิวหนังซีดอ่อน ราวกับซากศพที่ถูกแช่น้ำมานานนับศตวรรษ พวกมันมีครีบแหลมคม และมีกรงเล็บที่สะท้อนแสงไฟวาววับ เสียงของพวกมันไม่ใช่เสียงปลา แต่เป็นเสียงครางลึกๆ คล้ายเสียงหายใจของสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ ดวงตาสีแดงส่องประกายความดุร้ายและความอาฆาต ทีมสำรวจแตกตื่น อลิสาร้องเสียงดัง พระเจ้า นี่มันไม่ใช่สัตว์ธรรมดา เธอตัวสั่นขณะถือมีดพับขนาดเล็กไว้ในมือ แม้รู้ว่ามันแทบไร้ประโยชน์ใต้น้ำ ก่อนพยายามส่องไฟฉายไปยังพวกมัน แต่เงาดำเหล่านั้นเคลื่อนตัวเร็วเกินไป ขณะที่พวกเขาพยายามจะว่ายกลับไปทางขึ้นสู่ผิวน้ำ น้ำทะเลกลับเริ่มขุ่นมัว เหมือนมีสิ่งกวนตะกอนขึ้นมา กระแสน้ำวนรอบข้างทำให้การเคลื่อนไหวของทีมเป็นไปอย่างยากลำบาก ปรางกำแท่งหินสลักเล็กๆที่พบไว้ในถุงอุปกรณ์เธอไว้แน่น สัญลักษณ์บนแผ่นหินเรืองแสงจางๆ ส่องประกายสีฟ้าอมเขียวนวลตา เธอไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเรืองแสงในเวลานี้ แต่ลึกๆในใจ เธอคิดว่านี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการหยุดยั้งบางสิ่ง บทที่ 4 การหลบหนีและคำสาป เงาดำตนหนึ่งพุ่งมาหาอลิสา เธอกรีดร้องผ่านเครื่องช่วยหายใจ เสียงผ่าแผ่วไม่ชัดเจนในน้ำ แต่ความหวาดกลัวปรากฏในดวงตา อลิสาพยายามถอยหลังแต่ถูกดึงขา เธอสะบัดร่างออกด้วยแรงทั้งหมด ขณะที่กรพยายามใช้ฉมวกยิงสายลัดเพื่อไล่พวกมันออกไป เงาร่างนั้นปล่อยอลิสาไป แต่ไม่วายส่งสายตาอาฆาตเหมือนคำเตือนว่าพวกมนุษย์เหล่านี้ได้ลุกลานอาณาเขตอันต้องห้าม นัดรีบส่งสัญญาณมือให้ทั้งหมดรวมกลุ่มกัน เงาดำเหล่านั้นโอบล้อมทุกทิศ แสงไฟฉายเหมือนจะลิบหลีลงเรื่อยๆ เพียงชั่วพริบตา เงาร่างใหญ่ยักษ์ก็ปรากฏขึ้นตรงศูนย์กลาง มันมีรูปร่างคล้ายงูทะเลยักษ์ ความยาวหลายสิบเมตร ผิวหนังมันวาวสีดำหม่น มีครีบยาว และเขี้ยวเรียงรายในปากกว้าง ดวงตาของมันเป็นสีนิลลึกล้ำ เปล่งประกาย ราวกับเม็ดอัญมณีแห่งความตาย เสียงคำครวญต่ำๆของมันสะเทือนกระดูกสันหลัง ปลางมองดูหินแกะสลักในมือ มันเรืองแสงแรงขึ้นเมื่อเธอเข้าใกล้สัตว์ร้าย เธอไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร แต่สัญชาตญาณบอกให้เธอยื่นหินนั้นออกไปตรงหน้า เงาอสูรทะเลคำรามก้อง ก่อให้กระแสน้ำกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ทีมงานพยายามว่ายหนี แต่ไปได้ไม่ไกล โดยกระแสน้ำวนและเงาร่างครึ่งปลาเป็นกองคอยขวาง ในวินาทีวิกฤต หินสลักในมือปลางก็เปล่งแสงเจิดจ้า สว่างวาบจนแสบตา แสงนั้นทะลุผ่านความมืดมิด ราวกับเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ เงาดำทั้งหมดกรีดร้อง ด้วยเสียงสะเทือนจิตวิญญาณ จนปลางรู้สึกปวดศีรษะอย่างรุนแรง เงาร่างงูทะเลยักษ์บิดกายอย่างทรมาน ก่อนร่างนั้นจะค่อยๆสลายไปในพลายฟองน้ำมลายหายไป เหลือเพียงหมอกควันสีดำที่จางหายอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นทะเลก็กลับมาเงียบงัน สัตว์ประหลาดหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่ ทีมงานเหมือนรอดแค่สองคน ปลางและนัดฝ่าความวุ่นวายกลับขึ้นสู่ผิวน้ำโดยสวัสดิภาพ แสงตะวันยามเย็นต้อนรับพวกเขาบนผิวน้ำ มีเพียงเรือวิจัยลอยลำนิ่ง พวกเขาแบกร่างอ่อนล้าขึ้นเรือ ไม่มีใครพูดสักคำ มีแต่ความเงียบงันและความสับสนในดวงตาทั้งสอง บทส่งท้าย หลายสัปดาห์ผ่านไป ปลางกลับมาสู่ฝั่ง และพยายามนำวัตถุโบราณที่เก็บมาไปศึกษาในห้องทดลอง เธอทำการสแกนด้วยอุปกรณ์ทางธรณีวิทยา และวิเคราะห์อายุหิน มันเก่าแก่นับพันปี สลักสัญลักษณ์โบราณที่ไม่อาจตีความหมายได้ง่ายๆ ทว่ามีบางสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับตัวเธอเอง เธอเริ่มฝันแปลกๆทุกคืน ฝันถึงเมืองใต้น้ำที่เธอสำรวจ เห็นผู้คนโบราณเดินทางในเมืองจันทไลราวกับได้ย้อนเวลาเข้าไปชมชีวิตของพวกเขา แต่ภาพเหล่านั้นกลับถูกฉาบทับด้วยเงามืด เงาของสิ่งมีชีวิตที่เธอพบใต้น้ำ เสียงกระซิบที่ยังอยู่ในหัว แม้เธอจะตื่นขึ้นมากลางดึกก็ตาม ร่างกายของเธอเปลี่ยนแปลงช้าๆ ผิวหนังบริเวณแขนและคอแห้ง และลอกเป็นสะเก็ด และบางคราเธอรู้สึกว่าหายใจติดขัดเหมือนอยู่ใต้น้ำ แม้จะยืนอยู่กลางอากาศ เธอเริ่มคันที่ผิวหนังรอบๆคอ ราวกับมีเหงือกกำลังจะงอกขึ้นมาทีละนิด หัวใจเธอเต็มไปด้วยคำถาม และความหวาดหวั่น สิ่งที่เธอได้ปลดปล่อยออกมาจากใต้ทะเลลึกนั้นคืออะไร หรือแท้จริงแล้ว เธอได้ผนึกร่างกายและวิญญาณเข้ากับคำสาปโบราณ ที่เปลี่ยนเธอให้กลายเป็นสิ่งหนึ่งของเงามืดนั้นไปแล้ว เมื่อค่ำคืนมาเยือนอีกครั้ง แสงจันทร์ฉายลงบนชายฝั่ง เงามืดเปลี่ยนผ่านในความมืดมิด ปรางยืนอยู่หน้าต่างห้องพัก เธอเห็นเงาอันประหลาดสะท้อนบนกระจก เงาของสตรีมีดวงตาสีแดงแฝงรอยยิ้มบางๆ เธอเอื้อมมือไปสัมผัสกระจก แต่ในกระจกกลับไม่สะท้อนภาพของเธอในแบบมนุษย์ธรรมดาอีกต่อไป หากเป็นภาพของเงามืดแห่งท้องทะเลที่จ้องตอบกลับมาอย่างเยือกเย็น บางทีเมืองจันทไลไม่ได้จมเพียงอารยธรรม แต่มันยังจมคำสาปที่ไม่มีวันตาย เธอหนีขึ้นมาจากทะเลได้จริงหรือ หรือแท้จริงแล้ว เธอเพิ่งดำดิ่งสู่ความมืดมิดในจิตวิญญาณของตนเอง และกำลังจะกลายเป็นเงามืดที่ยืนอยู่ทั้งสองโลก ระหว่างมนุษย์และสัตว์ประหลาดใต้น้ำ โดยไม่มีวันหวนกลับสู่ความเป็นมนุษย์ดั้งเดิมได้อีก